สบายดีเด้อจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้า สบายดียามแลงจ้าพี่น้องโอ้ยมันสิมืดๆมื้อนี้น้องฟ้ากับพาพี่น้องมาเข้าครัวอีกแล้วจ้า วุ่นวายกันซะเหลือเกิน
อืมว่าแม่นแต่งกองบุญ
เสียงดังเสียงห้องเสียงดาหมอกดราม่า
นี
เมนู่นี้ว่าแม่นแต่งกองบุญสิ
มื้อนี้เอาสิมาเฮ็ด
เออ
โอ้ยโอ้ยอุ้ยมะเขือสมัยเป็นตะกัดแท้
เพื่อนได้ลูกเอ้ยบอเฮ็ดได้มัน
ว้าวเบิดนี่เท่าใด
ชิปพัน
อื้อมีมะแข้งบ่บ่
อยากมันเพื่อนบ่
มื้อนี้เอาสิเฮ็ดลาบเทาจ้ะพี่น้องนี่
เอาดราม่า
เป็นยังลอก
อืมดราม่าอีก
ขึ้นมา
หาย
อ่าตอนนี้ก็กำลังเริ่มเฮ็ดแล้วพี่น้องสาวไผ่กับปาดมะเขือตอนมาเริ่มเลยนะจ๊ะ
มาหย่ำเนาะ ปาดเพื่อหย่ำพี่น้อง
จงไว้ให้เฮากินหน่อยเด้อ
หอยก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเด้อหอยนั่นเด้อ
โอ้ยคุณอ่ะ
อืมหอยก็ได้ละจิ้มเขาก็ได้ละสุก
เรียกเจ้านะ
เขาก็สิสุกแหละ
ตอนนี้กำลังป่นกบ
นี่
ท่านใดบ่กินกบก็คือบ่ได้กินเด้อ ลาบเทาใส่ป่นกบจ้ะพี่น้อง
มาเบิ่งเท้าเฮา
เทาลวกน้ำเป็นที่เรียบร้อย่
นี อืม
ลวกน้ำร้อน
อันนี้กำลังตำ ป่นกบกบ ใจกลางน้ำเด้อ
บ่
ใจกลางหัวฟ้าได้
ใจกลางน้ำเด้อ
พ่อมึงบ่หายเอาก้างออก บ่คือในในคลิปเด้ แม่ว่าสิเอาก้างออกนำบ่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 อย่าไปเอาออกนั่นบ่แซ่บแล้วอ่ะก้างนะ
หัวเฮาไปแห้งยำโคควบ
กิน
อย่าไปเอาก้างออกได้แล้วอ่ะ
กินแต่กลาง
หัวเฮาไปกินข้างมัน
ตายแล้วบ่บาด
ไปแห้งคัก
เอาออก เอาออกแล้วหัวสิปลาค่ะ
กลัวปฏิฟ้าผัก ก็สิเอาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเอาออก
อืมว้ายหม้อเราดำจังเลย
เอาไปเด้
เออไว้สด
จงไว้น้องฟ้า ท่านไผมัก
บอกว่าเฮากินน้ำหมูบ่ได้
ท่านไผมักน้องฟ้าก็ต้องหากบเก่ง พ่อและหน้ามะเขือน่ะซอยอย่างอื่น
มาเดี๋ยวเฮาสิมาจิ้มหอยพี่น้อง
มันสิเบิด
หอยเชอรี่เซอร์ใจ
เซเรส เอาเบิดเลยหอย เอามือตัวเอง
มาเดี๋ยวเฮาสิมาจิ้มหอยพี่น้อง
ใช้มันมาจับไก่เนี่ยมาแรงหลักไก่บ่จัก
โอ้ตายค่ะหอดเข่าก็จะเป็นทรงนี้เขาบอก
บัดหอยเชอรี่บัดบัดคือออกบ่ขี้คัก อืม
แต่หอยจูบจะสิซ้ำใด
หอยจูบก็ออก
หอยโขงก็มีได้ ไอ้เบิด
หอยเบิด
ดำคือเลือ <laughs> คือมาดำคักแดะ
มาพี่ขาวเลยลูกบาทเดียวว่าบโลด พี่มาพี่
เบิดเลย
มาพี่งอดป้าเหรอ
ตาตามันสบายใหญ่เด้อพี่น้อง หอยเชอรี่เราต้องเอาหัวออกเอาตาออกเด้อพี่น้อง
อืมอะไรวะ
เจ้าเห็นกระเจ้ากินกระเจ้าคือบ่ได้เอาออก
เมา
นี่บีบ ไปไป บีบมันออกมาแบบนี้ฉันเป็นตา
เอ้ยเขาดังเขาปากคักนี้
โอ้ นี่เอาหวังนี้มันออกพี่น้อง คันห้อยโขงห้าสิบได้เอาออกเลย มันผสมพันธุ์กัน ก็เลยเอามาเป็นเครื่องหนึ่งหอย
ตาย
หอยเชอรี่หอยโขง โบจีน้อยเดียวนะสมัครขอบที่
อืม กี่มาผิดน้อยเดียวไปเบิดทั่วบ้าน ทำไมเธอกลิ่นแรงอย่างนี้
เอ้าในตู้ก็มีบ่แม่นบ่หอยนะ
แล้วมาใส่ในแม่หัวหอยแข็งน่ะ
บ่ได้เอาแล้วเอาเบิดหันแล้วเบิดหันเบิ่งสิก่อน มันลายทำได้แล้วก็พอเลย
อ๋อ นี่นี่หอยจะเป็นอย่างนี้ บีออกมาเลย ว้าว
โอ้ย ปวดหัวปวดหางเลย
แม่ขาวสุกเลย
แบบ เดี๋ยวเครื่องเทศลงมาที่ เทศอะไรมาพริกนะโดดกับซอสดอกเด้อ เปิดก่อน มาถั่วนะเดี๋ยวซอยหน่อยเด้อค่ะมันบ่เห็น มันอึด มันต้องซอยใหญ่ไว้
สดยอดเผาแซ่บ
เป็นแซ่บเนาะ มันไข่มันพี่น้อง ไข่หอยเชอรี่ ไข่หอยโขงเป็นสีขาวบ่
ไม่หลังมากเลยๆไอเค
บ่แม่
อื
ไข่หอยโขงเป็นสีขาวบ่
มอืม มาคือสีแดงสีชมพู
สีอ่องๆ
สีชมพูน่ากินมาก
ยุ่ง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 
โอ้เขาก็สวยไปน้ำเห็ดกินไปพร้อม น้องเอ้ยไปพร้อมกันกินความห่อนห่อนความเมาแบบนี้
ใส่พริก
สดลาบเท้าหอน
โอ้ยเป็นหวัดเลยบาดนี่
แล้วก็ไปเอาฮอนดอกมา มีน้ำจิ้มมันยังเหลืออยู่ที่ไข่
อืม ยัง
เพราะว่าไม่ได้ซื้อน้ำจิ้มมันอ่ะ หอยโขก ซื้อมือเถอะมืองานนะ อืม บริยอมผมไม่อายมึง ได้ ขาวอยู่หันแหละ คำละ ยังบริซื้อยังยอมผมจ้ะ เป็นผู้เฒ่าคุณลุงคุณตาอยู่หันแหละ คุณลุง มันตัดผมใหม่ได้สีขาวไปเจออยู่
เท่าแล้วนะสู เดี๋ยวเราก็เท่า ยัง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 สิบเก้าอยู่ติ
มาบัดนี้ เขาก็มาค้นลง
ยัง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 
อีพอสี่สิบแหละ ไป อีพอ
เออ ลูกก็ใหญ่พอแห้งลูกก็เท่าไรเด้
แม่
มาป้าดยังไงไผ่ซอย
เอามาจังยำด่ะ
จะกินน้ำอะไร
สบายดีปะลุง
แม่นี่ก็ยังบ่ทันเลย
มักยำแซ่บๆดิสะปาทุ
นี่ใช่
เฮ็ดหมากน้อยหลายมันสิบ่เห็นเนาะ
จ้ามาลาบเทากันนะจ้าพี่น้องสบายดียามแรงๆพี่น้อง ว้าทีเดียว อันนี้ก็จะเป็น เอาเครื่องเทศลงน้ำก่อน มันจะเห็นเทาหรือมันจะเห็นแต่เครื่องเคียงมัน ลาบเทาลาบสมุนไพร แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหอมบัดนี้ เทาเฮามันก็สิสุกมันก็เลยก้อนโตนี่เป็นตอน แซ่บ
ลาบเขียว
พอดีเลย ซอยหมกพริกโดดลงบาทนี่ มาซอยหอมลงต่อพี่น้องมานี่ นั่นแหละเจ้านะ
ว้าว
เลี้ยงงัวไม่ได้มีกำลงกำไร
งัวบ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ย
อืมอย่าแกะมา สิกินบ่ได้
แม่อยาก
ทาให้แม่ใหญ่ซีมก่อน
เขาอยากกิน
ซีมบ่
มันคมบ่
บ่ขม แซ่บ
มันคมบ่แม่
อื้อหือ
เอาไว้หันแล้ว
ถึกไทยสิซิมบัด
แซ่บบ่
แซ่บ
ก็เราสิได้
เอาซิมมึงดูซิมมึงดู
เขียน
เป็นไง
มันกินได้
เฮ้ยโอ้กินนะแม่กินไปไหนนะเออเอา
กินนี่
ไปเออไป
เลี้ยงสิบปีเศร้าปีก็ยังราคาสำเก่าเขาเลยว่านะแม่เอ้ย
เป็นอะไร
ทองยังมีกำไรเลี้ยงวัวมีแต่ลูกกับลูก
ขายเขายังมีกำไรกิน
เออ
อันนี้ก็บ่มีหยังเลย
รูปแล้วเฮาเพื่อ
มาพี่น้อง
เฮาไก่บางก็คือนั่นนั่นแหละเฮายังหาวัวน้อยจักโตน้อยนึงมาไว้ให้ลูก
ผู้เฒ่าเขาเลยแม่น้ำงัวน้ำ
แซ่บ
เนี่ยอืม
อยากกินอีก
มาแข่งคม
โตนี่นะเพราะอะไรเป็นมูลไว้กินหยาน้ำเพื่อนน้ำตาล
อยากกินอีกแล้ว
เอออยากกินลูก
อืม
แซ่บบ่
เอาดื่มมาแข่งขม
พอดีบ่แซ่บบ่
จับ
กินข้าวก่อนจังมื้อคนแล้วก็คนมันก็ใส่
บาด
โหดโพ
กินเบิดบ่
กับหยัง
นี่อาหารของฉัน
เปิดมั้ง
ที่เกเด
เอาลงในสู่เป็นผากันได้เออ
ที่เกเดอยู่ต้มกบต้มกบพี่น้องต้มกบ
ทองยังใครกว่าอย่าดราม่านะ
จักไหนจักโตเนาะลืมหนักต้มจักโต
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวน้องฟ้าก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีซองฟ้าใสสาวลาวในเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า